สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกคนวันนี้ เช้านี้นะคะ เช้านี้น้องบัวแก้วก็จะพาพี่ๆทุกคน ไปดูคุณแม่อีกแล้วค่ะ ไปดูนางเอกสุดสวยของเราอีกแล้วนะคะ ดูสิคะวันนี้หมอกลงเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หนาวมากด้วยนะคะ ถ้าหากว่าออกไปที่ถนนนี้คงจะเห็นหมอกแบบว่าเต็มเต็มขาวไปหมดเลยนะคะ แต่นี่อยู่บ้านนี่มันในกล้องแต่ในกล้องไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่จริงๆนี่คือมันเห็นนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือรอบๆบ้านของบัวแก้วนะคะ มีหมอกลงเต็มเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ น้องบัวแก้วก็จะพาพี่ๆทุกคนนั้นไปดูคุณแม่ทำข้าวปุ๊กนั่นเองนะคะ ไปดูกันว่าสูตรข้าวปุ๊กของคุณแม่นั้นจะเหมือนคนอื่นๆหรือเปล่านะคะ ไปดูเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มจากตำงา นี่นะคะ งาที่ไปซื้อมาจากตลาด แล้วก็เราต้องเอามาล้างอีกทีนึง แล้วก็เอาไปตากอีกทีนึงด้วยนะคะ ถึงจะเอามาตำได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็
ทั้ง
ช้างเหว่ช้างนี่นะคะ เอาใส่ครกแล้วก็ต้องตำแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นใส่ช่างแทงหัวนี่นะงามันเนี่ย
ก็เป็นใช้เกลือ
มันก็มาใส่เกลือใส่เกลือนี่จำย่อมเจียมมาจำเปลี่ยนเปลี่ยนมาเยอะ
อันนั้นเหรอ
ช้างช้างน้อยตัวมาตัวน้อย
นายมันช่วยตื่น
ก็ไม่รู้แล้วนั่งที่มันตัวหน่อยไม่รู้เลยนะ
ไปละเอกกันไป
นี่นะคะตำนี่กว่ามันจะละเอียดนี่มันนานไหมคะแม่
ก็นาน
นานหน่อย
มากินตั้งกินแทงก็
ต้องใช้วิธีตำแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนข้าวของเรานั้นก็ยังกำลังนึ่งเอาไว้อยู่นะคะ เราต้องเอาข้าวที่มันร้อนๆนะ ถึงจะตำแบบละเอียดไวนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะนานละเอียดนะคะเราจะให้ดู ไม่เห็นมั้งคะ มีควันหมดเลยไม่เห็นค่ะ นี่นะคะ
ช่วยนายแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เอาข้าวมาตำกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ตอนนี้งาที่เราตำแล้วมันก็เสร็จแล้วนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ เราต้องเอามาใส่
น้องซังเนี่ย
ปั้น คุ้มใจพลาดเลย
ตำไทยอ่ะ
กำไทยอ่ะ ไม่ถูก
อยู่เพียกรุงเทพมาถึงหมู่นึง
เปิดห้องซะ
ถาดวะนี่
ถาดเนี้ย นี่นะคะ ให้มันละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เขานี่เปิดมันช้างอ่ะเมื่อนั้นก็มาใส่กับนิ้วอ่ะ เขาต้องการให้มันร้อนๆเนาะก็เลยต้อง เอาลงมาก็ใส่เลย นี่นะคะแม่ก็ ทำการเอาข้าวลงมาแล้วเนาะ ว้าว ดูควันสิคะ ใช้อีน้อยไว้
เขายันไม่เอี้ยงกันเนาะ
เขาเปิดต้องเอาศูนย์ขึ้นตามกันจะหาเตี้ยลงไปต่ำอ่ะ
ชุนเหรอติดคักเลย ขยันยังไม่ไหนดีจัง
เราต้องเอางามาสูนกับ มาคนกับข้าวให้มันเข้ากันนะคะถ้าไม่งั้นมันจะติดครกนะคะ แบบนี้นะคะ วิธีตำ ข้าวปุ๊กนั่นเองนะคะ คนๆให้มันเข้ากันนิดนึงแล้วก็ เอาลงไปเทใส่ในครกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทำการตำอีกแล้วนะคะ
ขอกินวิชาอินได้ไหม
ขอชิมสิเนาะ
มันที่บ้าน ไอ้พองแต่ติดใจกินตัวบ้านเนื้อ
ตำนี่ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่นาทีนะคะถึงมันถึงจะละเอียดทั้งหมดนะคะแล้วก็มันจะถึง มันจะเข้ากับงาทั้งหมดนะคะแล้วก็มันจะละเอียดแล้วก็มันจะกลายเป็นสีดำๆไปนะคะ เรามาดูว่าต้องใช้เวลานานไหมเนาะ นี่นะคะ ต้องใช้การตำแบบนี้นะคะ โอ้ มันใกล้จะได้แล้วนะคะเนี่ย ต้องให้เม็ดข้าวของมันละเอียดทั้งหมดเลยนะคะถ้าว่ามันร้อนๆนี่มันจะละเอียดเร็วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เขาต้องเพิ่มกำลัง ตำลงไปแรงๆนะคะตอนแรกยังไม่แรงเท่านี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มันก็ใกล้จะละเอียดแล้ว เราก็ต้องเพิ่มกำลังที่ตำลงไปให้มันแรงๆนะคะ ตอนที่มันใกล้จะละเอียดแล้วมันก็จะติด เรียกว่าสากใช่ไหมพี่แม่ เรียกว่าสากใช่ไหม กำก็ได้กำก็ได้ มันก็จะติดสากนะคะ เราก็ทำการเอางาที่เราตำเอาไว้นั้น งาที่เราตำเอาไว้นั้นเอาไป จะบอกว่าป้ายที่สระนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้มันไม่ติดอีกนะคะ หัวนะเราไม่เลยเนี่ย
ก็ได้
ก็นะโอ้ตะกี้เอาออกมานี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้แม่บอกว่ามันเย็นแล้วนะคะ ดูสิคะมันเป็นสีดำแล้วยังไรตลอดนั่นเนี่ย
ได้ ที่หมวย นี่คำนั่นก็ลามาอุ่นตั้มทั้ง มันเสียงกว่าราคำนะ
ก็ต้อง ทำการตำ ต้องตำเยอะมากเลยนะคะ ทีแรกๆก็ ยังไม่ต้องใส่ความแรงของมันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ ตำไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องใส่ความแรงของมันเยอะๆเลยนะคะ
ได้
นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ นี่ก็ได้มาแล้วค่ะข้าวปุ๊กของเรานั่นเองนะคะ
เออนี่เปิ้น
หน้าตาข้าวปุ๊กของเรานะคะ อันนี้ก็คืองาที่เราตำเอาไว้ตะกี้นะคะ เราก็มันเหลือนะคะ
นะปุ้ยนะ
เอาเก็บไว้ทำต่อไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังต้องเอามาทำเป็นก้อนๆให้มันเล็กๆนะคะ เพื่อว่าถ้าหากว่ามันเย็นแล้วเราจะกินง่ายนั่นเองนะคะ
ไอ้พ่องได้ตามหนึ่งถ่ายพ่องพ่อง
<laughs> นี่นะคะ
ต้อง
ต้องทำเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่ามันเย็นแล้วมันก็จะแข็งเนาะ ถ้าหากว่าเราทำเป็นแผ่นเล็กๆเอาไว้ เราก็นำมาจี่บนไฟก็ได้นะคะ มันจะพองขึ้นมานี่โหอร่อยมากเลยค่ะ เวลาเราจี่นะคะ
ไอ้ฟังตำ ไอ้ลาตำ ตำจ้า ตำปุ๊ก
เอ้ย ชอบกันขว้างหรือเปิดเพศอะนะ นี่นะคะ ต้องทำให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ข้าวปุ๊กที่แม่ทำนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ข้าวปุ๊กก็ทำง่ายๆแบบนี้เองนะคะ เราก็ไปซื้องามาจากตลาด แล้วก็ แต่เราไปซื้องามานี่เราต้องทำความสะอาดงาด้วยนะคะ เอาไปล้างค่ะ เอาไปล้างให้มันสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปตากให้มันแห้งด้วยนะคะ เขาคั่วไหมคะแม่ เขาไม่คั่วนะคะ เขาเอางาสดๆนะคะ เอามาตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาข้าวนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเราเอานึ่งนะคะ นึ่งให้มันร้อนๆ แล้วก็เอาออกมาใส่ เอาออกมาใส่มี เราเอาออกมาใส่ถาดเนาะ เอาออกมาใส่ถาด เพื่อที่เอางานั้นคนกับข้าวนะคะ เอางานั้นคนกับข้าวให้มันเข้ากันนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะติดครกนั่นเองนะคะ อันนี้คือสูตรทำ จะบอกว่าสูตรตำเนาะ สูตรตำข้าวปุ๊กนะคะ ของแม่ของน้องบัวแก้วนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย